พี่น้องลงคลิปไว้แต่ว่านี่ยังบ่มีเวลาแบบ เขียนหัวข้อเลย ทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ค่ำละ เลิกงานละ สองแม่ลูกเขา สองแม่ลูกเขาอันนะ สองแม่ลูกเขาแมงแคง อ๋อ ยังบ่หลายเขากับพี่น้อง ยังแต่นี่แหละนี่ ลองนี่ลงไปกับตะกร้าหั้นก็สามตา แล้วก็หน้าให้ใหญ่บัดนี้ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปเลาะเบิ่งให้ยายนึ่งข้าวนึ่งน้ำละ นี่แหละพี่น้อง บัดมาเบิ่งบัดสุกจนเบิดแล้วพุ้น นี่นะ สุกเบิดแล้วนะมื้อนี้กะ
โอ้ย สองโตตกลงบ่เห็น
แมงขับบ่ มันคืออยู่ในกกจิก อ้าว ไป ไป ไปแหละ เขาก็ต้องเอายามมื้อเช้าติบ่ หัวเงินนี่คือสิหนักอยู่เนาะเขา พี่นะพี่หนูนะมันมาเจาะไปเบิดพี่ และสุดพี่น้อง เฟซบุ๊กตั้งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ชื่อเก่าแต่ว่าเป็นรูปโปรไฟล์ใหม่
ทันใหม่ดูละ
น้องปลาดู่ขึ้นกกจิก ได้ตกเหนือเขาไปเบิ่งไหม ซุมเจ้าเคยเอาบ่ คือฮู้บ่ เฮ้ย หมู่มันคือบ่ฮู้วะ ป้า เขาน่ะสุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว รออะไรล่ะคะ คนเกี่ยวก็ไปโรงเรียน เฮ้อเฮ้อ เบิดแล้ว เบิดแล้วดูเอ้ย ไฮ่เทิงกับผู้ที่เกี่ยวได้เขาน่ะ
เบิดแล้วลูก ลงมา
ผู้ดีเกี่ยวไปเบิดแล้วเขาน่ะ
ลงบ่ได้ บัดนี้ลงบ่ได้ ดูลงมาเลย ไปหาโตพี่น้อง บ่เห็นหลายโตอยู่ มันลงมาพร้อมกันอยู่บ่
บ่ เมื่อวานนี่นะ เป็นแน่มันยังเขียวแฮงด้วยเขาน่ะเนาะ ไฮ่เทิงน่ะ
แม่น
มามื้อนี้เบิ่งดูเนี่ยมันไวคือหยังนี่
ลงบ่ได้
มันจวดจาดจวดจาดมาโลด แดดเด้ โอ้ย หาใหญ่แอน พอเกี่ยวพอแห้งล่ะ มื้ออื่นนี่คันเขาอันในดองบ่ได้เกี่ยวก็สั่งเข้ามาเลยแหละ แล้วเบิดเลย ปลาดู่ตกเด้อ หลายๆ ฮูเด้อ
โอ้ย ลงบ่ได้ บินไปเถอะ บินบัดบินบัดลงมา แนมนำบ่ทัน ไม่แล้วสิไปกินแมงคาม
บ่มีหยังมาแรงนะ หักไปหาเบิ่ง
อ้าวได้แม่งนะบัดนี้ ได้เห็นอยู่พี่น้อง เอ้า
ยัง เขายายนะกอยเบิดพี่น้อง แต่เสียดาย เขาเฮาคือการได้นี่สุกไวไวมื้อนี้ซ้ำนี่มื้ออื่นซ้ำหนึ่ง โคบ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 ไปบัดนี้มันเบิดฝนแล้วเด้ มันแห้งละ มันแห้งมันแดดแล้วเขาก็สุกไว แล้วเบิดแล้วบัดนี้ทางภายนั่นน่ะแล้วเบิดแล้วพี่น้องแล้วเบิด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 ยังแต่คนบัดนี้ ยังแต่ตะกะสามตานี้แล้วก็มานี้ แล้วก็ลองขางน้องหน่อยลงหัน แล้วก็ให้ใหญ่ ให้ใหญ่ขึ้นไปหันแล้วก็มานี่พี่น้อง คันเปรียบเทียบก็ยังอยาก ใกล้ครึ่งไปหน่อยหนึ่งหน้านะสิวันอะไรซะ คือถ่ายได้แต่คลิปเจ้านะ ได้จักโตนะ
เดี๋ยวหกโต นะดูไอ้จักลงในหลังแล้วแม่บ่เห็น
มืออื่นมันมาอีกได้อเนาะ
มาแล้วมื้อน่ะก็ได้เป็น10มื้อน่ะก็
เออ
นี่แหละ แม่บ่จื้อมันแวบๆๆลงนี่แหละแม่บ่เอาอยู่ที่นั้น
สมเจ้าเคยเอาในต้นนี่บ่
เออ มื้อน่ะแห่ง ได้เป็น10ปลาย ไปเบิ่งไม้ข้าม แมงคาม บ่เห็น บ่จื้อมัน
สินัก
สบายดีพี่น้อง
สินักอยู่เขาบอนนี่นะ
นักนักนักมันเป็นห่วงนะ
เบิ่งห่วงนี่มีแต่ห่วงเขา นี่สองไห้นี่เนาะสามไห้นะ เฮาสิได้ซุ่มดำตำลังเฮาสิได้ว่าง่ายๆเออเขาซุ่มดำก่อนเฮาบ่ได้
แม่นเป็นห่วงอย่างนี้
ซุ่มดำตำลังนี่สิได้นี่นะได้กว่าซุ่มดำก่อนอยู่นี่แนมไปมีแต่ห่วงเขาด้า ขึ้นบ่
เออ
ไป
แต่ดอกอย่าขึ้นขึ้นอย่าเกี่ยวก็เกี่ยว ฮะ
อ่ะมีบ่
ทำกะยาแล้วลูกไอ้บ่เอาเลย
มีก็ไปติ
สิเฮ็ดได้ไปขึ้นบ่บ่ บ่มีไม้มาต่อยบ่เฮ็ดลูก
ดูดู นี่ดู ดูไม้นี่ไม้ในกกเสือกนี่ ให้กกเสือกนะ
ได้ไม้นะกกเสือกนั่น แม่สิมาเอาอันนี้ก่อน แม่มาเอาธงก่อน
เอามาให้เลยเด้อใส่เด้อ
เออเออ
ไปเอาไม้นะ
เอาไม้ร้อยนะ
มันบ่ไปเนี่ยติ ขึ้นแต่หน้าแล้วก็เอาแมงคามพี่น้อง แถวนี้น่ะงามพี่น้อง บ่อนดำก่อนนะเขานะยอมรับว่างาม แต่บ่มีห่วง ตัวดำดำตำลังนะมาล้อมก้อมก้อยหักแต่ว่ามีแต่หมากมีแต่ห่วง รุ่นเบิ่งพี่น้อง มีแต่ห่วงอีหลีได้แถวนั้นนะ กับแถวตะกะนี่ก็พอได้อยู่ แต่ว่าซุ่มดำก่อนน่ะมันเออก็ ป้าตัวดู ป้าตัวดู เสีย เสียนไม้ปักบ่าป้อตัว ถูดไม้ใช่บ่าอ๋อตัวเจ็บดิ แกะกะละกะละ มันมีแต่ดูไว้ลงมาเบิ่งแต่เฮิงละได้ อย่าเผาเห็ดมันตีคนมาพันหลายกะ เออนี่นะนี่ ผู้น่ะมีแต่หอบ แถวนี้ไหนมีแต่ห่วงเออเขา ใครก็ซุ่มดำก่อนเนาะ นี่นะนี่เขานี่มีแต่ห่วง เออบ่แถวนี้ผัดอ้าวผัดนั่นนี่ผัดหญ้าก้อยเบิดแล้วนั่นนี่นะ ให้ใช้ดูเดี๋ยวจักโตแหละ ฮะ จะใช้กำห่ำมึงน่ะ เออแม่นความมันอีหลี อุ้ย มันมีกระตุกน้ำ
สี่โตแล้ว
มันมีกระตุกเว้ย แต่แนมคือเบิ่งดูมันกอดคือตุปุตะโปดอยู่ โอ้ ป้าถูกก่อยแห้งอีหลีนั่นนี่นะ
แถมคนมาไม่ข้ามแต่ละเทื่อผู้
เออ เออ
พากันมาเอาไม่ข้ามหมุนกันอยู่
อย่าเผาอย่าเผาสู้ได้ดูขึ้นขึ้น
นะ
ทิมลงมากระปุกนะ
เอาไปให้ยังกระปุก
เอามามึงนะ มึงนะขึ้นข้ามึงสิขึ้น มันจะขึ้น
ได้สิ
ซ้อมเด้อ
ไม่ใช้กูบ่เห็นจากโต
โอ้ยนี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่นี่มันกอดอยู่นี่ เห็นบ่นะ
ระวังได้ลูกตกได้
บ่ตกดอกคอกินมันข้ามหน่อยเด้อ ผู้แปลกหน้ามาขึ้นได้
จับดีๆได้ลูก
ของเขาเบิ่งว่าหันนั้นยังเคี้ยวอยู่ พอดีเกี่ยวแล้วบัดนี้
ลูกเคยกินเอาแมงคามอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ตัว
บ่ถึงบ่นี่ใหม่
จังหวะ
เบิ่งเอ้ยสิเบิ่ง
เอาไปเลย
เออก่อนละปุละป้อมนี่
ก่อนละปุละป้อมมันนี่แล้ว ข้าเจ้าทางงามมันนะมันก็เดี๋ยวตกเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น้ำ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 เดนะเดนะไปแม่โคมก็บ่จักนะ
ไม่มั้ง โอ้แม่ไม่ถามแม่ เจอสองโตสามโตโอ้
ว่าแต่อีดูซุนกกอันนี้ได้นี่นะมันก็ลงโลด
แต่พ่อเขาจะบอกให้มายามมาเช้า
มาพี่น้องมาเบิ่งแม่มาเบิ่งอันเขายายก่อนจักบาท โอ้ยตะกะบาบมันสุกแต่โดนแล้วอันนี้นะ ป้ามาจนก่อยอกพอกเบิดแหละ ป้าโธ่
เห็นมันเนาะลง
ข้าวยายนี่บ่ได้บ่ได้ ให้น่ะกะสุกไปเบิดแล้ว บ่มีผู้เกี่ยวได้บาดนี้พี่น้อง ไปโฮงเฮียนมื้ออื่นนี่ ข้าวตัวเองกับปานนี้ ข้าวตัวเองกับพ่อข้าวตัวเอง ข้าวยายกับพ่อข้าวยาย โอ้ เธอเบิ่งดู ความงาม จนหม่นกอกพอก ผู้หนากะหนา มันเอาบ่ทันเลยพี่น้อง สิได้บาดนี้นะ มันก่อยแฮงค่ะ มันกะสุกแต่เหิงแหละ ข้าวเฮานี่มันกะพอเกี่ยวแล้วนี่นะ มื้อหนึ่งส่ำหนึ่ง มื้อหนึ่งส่ำหนึ่ง เกี่ยวย่ำไปเบิดเลยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ชมคลิปแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณาให้แน่
อะเกอยุม โอ้ ก็อยากจะให้
ทั้งแมงขับ ทั้งแมงคาม ทั้งแมงมัน นี่ นี่ ลงนี่แม่นบ่
ใช่
แซกลงมานี่ บ่แม่นงาไม้ พบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้อง ไปแล้ว ผู้ทางผู้ก็แก่ข้าว